บรรยากาศสบายๆเนาะเราคงไม่มานั่งดูงานวิจัยจ๋านะครับแต่เราวันนี้มาก็คือเราจะมาเข้ากิจกรรม Research Talk นะครับแบบที่ทางผู้จัดได้แนะนำแล้วละครับวันนี้เราเป็นวันที่2นะครับ สำหรับ Research Talk ที่พวกเราตั้งหัวข้อไว้แล้วก็เชิญวิทยากรจากหลายมหาวิทยาลัยเลยที่ได้ทำงานวิจัย โดยเฉพาะเกี่ยวกับผำนะครับหรือนั่นแสดงว่าท่านเป็นคนที่ มีความสามารถแล้วแหละมีเป้าหมายชัดเจนในเรื่องของงานวิจัยโดยเฉพาะตัวผำนะครับที่จะ ค้นหาหรือทำวิจัยที่จะเพิ่มมูลค่านะครับหรือค้นหาเรื่องอื่นๆที่เราได้กล่าวไปในเมื่อวานนะครับว่า Research เป็นเรื่องสำคัญ มีหลายรูปแบบตั้งแต่ Research ในฐานรากจนกระทั่งถึงการไปต่อยอดในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราคงจะได้ฟัง วิทยากรที่เป็นนักวิจัยจาก ทั่วประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับตัวผำอยู่นะครับ ในบรรยากาศที่เป็นกันเองนะครับก็ผมเองก็คงเป็นตัวแทนของเจ้าภาพแล้วกันนะครับว่า จะมากล่าวเปิดนิดนึงว่าตัว Research Talk ที่เรา คิดขึ้นมาเนี่ย นะครับ เราคิดว่ามันเป็นแม่เหล็กที่ดีแล้วมันจะเป็นฐานรากที่สำคัญในอนาคตและข้อสำคัญมันคงไม่ได้จบที่เวทีนี้นะครับเพราะเรามีเวลาจำกัดมากเลยท่านละประมาณ15นาที หลังจากที่ท่านได้ฟังเสร็จ นะครับรายละเอียดอื่นๆหรือ connection ที่จะเกิดขึ้น ในแต่ละมหาวิทยาลัยเราคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นนะครับท่านสามารถใช้บริการอาจารย์แต่ละท่านได้นะครับตาม ความพึงพอใจหรือตาม DNA ที่เราสามารถเข้ากันได้หรือไปใช้ บริการในเครือข่าย ใครอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานตอนบนตอนล่างนะครับเราอยู่ใกล้ที่ไหนเราก็ไปใช้บริการ นะครับเป้าหมายของการทำ research อาจารย์หลายท่านอาจจะวิจัยเชิงพื้นฐาน แต่ถ้างานของพวกเราเช่นเราอยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์เราอยากจะ สร้างมูลค่าในตัวผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างจากคนอื่นโดยเฉพาะสารสำคัญต่างๆนะครับหรือในเรื่องของสายพันธุ์ในเรื่องของ การต่อยอดในอนาคต นะครับ เข้าใจว่าตรงนี้จะเป็นฟอรัมที่พวกเราได้เห็น เรื่องของ งานวิจัยแล้วก็อัปเดต นะครับ โอเคคราวนี้คงถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับผมเองก็คงจะขอ เริ่มเลยแล้วกันเนาะขอเป็น พิธีกรแล้วกันเนาะเพราะว่าตัวอาจารย์เองคงจะไม่ได้เป็นคนทอล์กนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ทางพี่ลัวเองได้แจ้งแล้วเนาะว่ามีคณาจารย์ทั้งหมดโอ้เยอะมากเลยนะครับถ้าไล่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวอาจจะเยอะเกินไปเนาะก็เดี๋ยวขอไล่เป็น ขอเริ่มงานเลยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากจบงานก็จะมีของรางวัลมอบให้เป็นที่ระลึกนะครับด้วยเหตุผลที่เราบอกว่า งานสัมมนาครั้งนี้เนี่ยพวกเราทำด้วยใจจริงๆไม่มีงบประมาณในการทำเลยนะเราเชิญวิทยากรแต่ละท่านเนี่ยมาด้วยใจจริงๆเลยครับไม่รับตังค์มาจากเชียงใหม่นี่ครับยกตัวอย่างเนาะก็ต้องออกค่าตั๋วเครื่องบินเองอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคครับ ท่านแรกเลย ขอเรียนเชิญ รองศาสตราจารย์ดร.สุวิมลนะครับเจริญสิทธิ์นะครับก็ท่านเป็นอาจารย์อยู่ภาควิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอาหารนะครับคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ผำ คุณค่าทางโภชนาการและอาหารเชิงหน้าที่นะครับเรียนเชิญครับอาจารย์ประมาณ15 นาทีนะครับ
ค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาฟังอาจจะเช้านิดนึงนะคะสำหรับเช้าวันเสาร์ประมาณ 10 โมงนะคะค่ะก็สุวิมลเจริญสิทธิ์นะคะจากภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารนะคะคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ สำหรับเรื่องแรกนะที่จะแชร์กันวันนี้นะคะสบายๆนะคะจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอยากพูดถึงคุณค่า ทางด้านโภชนาการนะคะแล้วก็ ลักษณะของสมบัติเชิงหน้าที่นะคะของตัวผำที่เราสนใจเนี่ยแหละที่เราจะสามารถเอาไปใช้นะคะประยุกต์ในอุตสาหกรรมอาหารไทยของเรานะคะค่ะก็ เริ่มแรกนะคะแนะนำนิดนึงแต่เชื่อว่าทุกคนรู้จักตัว ผำอยู่แล้วนะคะซึ่งเป็นพืชน้ำขนาดเล็กนะคะแล้วก็ทุกคนอาจจะเข้าใจผิดจริงๆเขาไม่ใช่สาหร่ายนะคะซึ่งใน สไลด์ที่เห็นนะคะจะเห็นว่าในมันมีหลากหลายสายพันธุ์แต่ว่า ในวันนี้ค่ะก็อาจจะเน้นในตระกูลที่เป็น Wolffia นะคะเพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่เหมือนกับมีรายงานในเชิงของวิจัยในอาหารเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ในประเทศไทยเองอะค่ะก็มีการใช้ตัว Wolffia globosa เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ทีนี้ตัว nutrient ต่างๆเขาก็มี องค์ประกอบที่สำคัญนะคะเช่นในกลุ่มของโปรตีนอันนี้ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วเนาะมีค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ในกลุ่มของโพลีแซคคาไรด์หรือคาร์โบไฮเดรตต่างๆนะคะตัวลิพิดแล้วก็ตัว secondary metabolite นะคะที่เยอะเหมือนกันเดี๋ยวอาจจะพูดในสไลด์ถัดๆไปนะคะตัว mineral นะคะวิตามินนะคะทุกคนรู้จัก B12 เนาะทุกคนจะสนใจในตัวนี้นะคะแล้วก็สมบัติในเชิงหน้าที่เขามีหลากหลายนะคะเช่น ในเชิงของการเป็น anti bacteria หรือว่าต้านเชื้อจุลินทรีย์เชื้อรานะคะ แล้วก็เรื่องของลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งนะคะ รวมถึง antioxidant แล้วก็เรื่อง gut health อันนี้เป็นงานวิจัยโดยตรงกับที่ทำอยู่นะคะ เดี๋ยวยังไงมีการแชร์ในงานวิจัยเบื้องต้นให้ฟังนะคะ แล้วก็มีเรื่องของ immune ในการเพิ่มระบบแบบภูมิคุ้มกันของเรานะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเราโฟกัสนะคะที่ตัว Wolffia ก่อนตัวผำเนี่ยเราจะเห็นว่าเขารวบรวมหลายสายพันธุ์นะคะ ซึ่งโดยสรุปอะค่ะโดยเฉลี่ยเนาะ จะเห็นว่า composition หลักจะเป็น moisture หรือว่าความชื้นน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะเขาเป็นพืชน้ำนะคะ จะมีโปรตีนกับไฟเบอร์สูงใกล้ๆกันประมาณ 30%แต่ว่าณปัจจุบันก็มี report สูงถึง
เดี๋ยวจะเรียงลำดับ
40%นะคะ แล้วก็มี starch ประมาณ 15%แล้วก็ fat เนี่ยน้อยกว่า 5%ทีนี้ถ้าเกิดเรามาดู amino acid กันบ้างนะคะที่เราพบ จากโปรตีนในผำเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าตัวหลักๆนะคะ aspartic acid glutamic acid แล้วก็ leucine เนี่ยมีค่อนข้างสูงนะคะถ้าเทียบกับตัวอื่นๆ แต่เขาก็จะมีลักษณะของ amino acid profile ที่ค่อนข้างครบอยู่นะคะ ถ้าเกิดเทียบดู ratio นะคะกับ เหมือนกับถ้าเราดูของเด็กนะคะ requirement ของเด็กที่ก่อนเข้าโรงเรียนนะคะจะเห็นได้ว่าอย่างตัวผำเองอะค่ะเขาก็จะมี ลักษณะของโปรไฟล์ที่ risk requirement เนาะตรงตาม requirement อาจจะสูงกว่านิดหน่อยนะคะ โดยที่แล้วถ้าเราเทียบดูนะคะตาม FAO requirement ของตัว basic protein เนี่ยก็จะเห็นว่ามีค่อนข้างสมบูรณ์ครบนะคะ
จะอัดวิดีโอไว้ครับไม่
แล้วก็เทียบกับตัวที่เป็น chickpea นะคะ
ได้ไลฟ์สด ก็น่าจะหลังจากนี้ไปสักพักหนึ่งอะครับ
หรือว่าตัวพืช grain อื่นๆนะคะ ก็จะเห็นว่ามีมากกว่าในบางชนิด หรือว่ามีประมาณกัน
ก็น่าจะผ่านทาง
หรือว่ามีน้อยกว่าในบางกลุ่มนะคะ
ช่องทางนี้หลักๆก็น่าจะเป็นฟาร์มเสียไอ้ฟาร์มเอ็กซ์โปเนี่ยครับ
ก็จะค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดนะคะว่าก็เป็นพืชที่มีศักยภาพในการพัฒนาต่อ
โฟวิเสีย
ทีนี้ถ้าเรามาดูถึง macro element บ้างนะคะ พวก ธาตุกลุ่มหลักๆต่างๆ จะเห็นว่า ตัวผำนะคะที่เขารวบรวมหลายสายพันธุ์ของ Wolffia ค่ะ จะเห็นว่าอยู่มันจะมีแคลเซียมนะคะ โพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ ดูได้จากตัวเลขโปรไฟล์นะคะว่ามีค่าค่อนข้างมากนะคะ รวมถึงตัว micro element นะคะก็จะมีในกลุ่มแมกนีเซียมกับ zinc เนี่ยที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันถ้าเทียบกับในกลุ่มธาตุอื่นๆนะคะ แต่ก็มีกลุ่มอื่นๆที่สำคัญด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเราเทียบตัว mineral content ที่พูดไปกับตัวกลุ่มอื่นๆนะคะ ก็จะเห็นว่าอย่างตัว Wolffia นะคะ อันนี้เขาเน้น genus Wolffia เนาะกับตัวพืชอื่นนะคะ ก็จะเห็นในเชิงของการที่มี content ที่มากกว่านะคะ ในเรื่องของแคลเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียมนะคะ แล้วก็แมงกานีสเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าเทียบกับพวก ซีเรียลกลุ่มซีเรียลกลุ่ม grain อื่นๆ ทีนี้มาดู composition นิดนึงนะคะ หลักๆ ตัวโปรตีนแน่นอนเราสนใจ amino acid ที่ได้กล่าวไปนะคะ ว่ามีโปรไฟล์ที่หลากหลายเนาะแล้วก็ตัวคาร์โบไฮเดรตนะคะ มันไม่ได้มีแค่น้ำตาลเนาะแต่ว่าก็มีโพลีแซคคาไรด์นะคะ กลุ่มที่ เหมือนกับอาจจะพูดได้ว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพลำไส้ ซึ่งจะอธิบายต่อไปนะคะในกลุ่มที่อาจจะมี composition ที่คล้ายๆกับกลุ่มอินูลิน เพคติน แล้วก็เฮมิเซลลูโลสนะคะ รวมถึง starch ก็มี content ของ starch บ้างนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากสาหร่ายที่อาจจะไม่ได้มี starch content ส่วนตัว fat เองนะคะจะมีตัว short chain fatty acid อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับทุกคนอาจจะได้ยินหรือเปล่ากรดไขมันสายสั้นนะคะ ที่มีรายงานในเชิงผลต่อสุขภาพค่อนข้างเยอะนะคะ เช่นในกลุ่มของ acetic acid butyric acid แล้วก็ propionic acid นะคะ แล้วก็ medium chain fatty acid เองก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบของตัวผำนะคะ แล้วก็มี long chain fatty acid ด้วยนะคะ ส่วนในกลุ่มของ secondary metabolite นะคะ ถ้าเกิดดูเนี่ยจะเห็นว่าตัวผำมีองค์ประกอบของกลุ่มที่เป็น phenolic compound ด้วยเยอะเหมือนกันนะคะ เช่นกลุ่มฟลาโวนอยด์นะคะ hydroxycinnamic acid นะคะ แล้วก็แทนนินนะคะ มีในกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็มีหลากหลาย content ที่เป็นโปรไฟล์ที่เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีกลุ่มเทอร์พีนอยด์นะคะ ทั้ง di tri แล้วก็ tetra นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดมาดู รายงานที่เขา report ว่ามีการศึกษาแล้วก็การใช้ประโยชน์จากผำเนี่ย ถ้าในอาหารเราจะเห็นได้ชัดนะคะว่าส่วนใหญ่จะเป็น Wolffia เนาะ Wolffia globosa ซะเยอะเลยนะคะ มี Lemna นิดหน่อยที่มีการทำเป็น protein powder นะคะ ถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นว่าส่วนใหญ่จะดูเน้นในส่วนของโปรตีน amino acid นะคะ แล้วก็มี วิตามิน B12 นะคะ รวมถึงตัว feed เองที่เอาไปใช้ในปศุสัตว์ต่างๆเนี้ยค่ะเขาก็ส่วนใหญ่ในอุตสาหกรรม area เนี้ยจะใช้ตัว Lemna ซะเยอะนะคะสายพันธุ์นี้นะคะ แล้วก็ถ้าดูในเชิง pharmaceutical มีคนใช้เหมือนกัน มี report เหมือนกันนะคะว่า มีในกลุ่มที่เป็น Lemna นะคะ แล้วก็มี Spirodela เหมือนกัน มี Wolffia อยู่บ้างนะคะ ในเชิงของการเป็น anti bacterial นะคะ หรือว่า anti cancer นะคะ แล้ว anti fungal ต่างๆ anti oxidant นะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่าปัจจุบันมีคนเอาตัวผำเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในอาหารค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ไปผสมในอาหารนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกไปว่ามันมีองค์ประกอบที่ดีค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยคิดว่าจริงๆผำอาจจะไม่ใช่แค่ส่วนผสมในอาหารทั่วๆไปนะคะ แต่จริงๆอาจจะมีฟังก์ชันบางอย่างนะคะที่ช่วยในเรื่องสุขภาพของเราได้ด้วยนะคะ ทีนี้ก็เลยเดี๋ยววันนี้อาจจะมียกตัวอย่างงานวิจัยบางส่วน เพราะว่าเวลาค่อนข้างจำกัดเนาะ ก่อนยกไปถึงงานวิจัยนะคะ ก็คืออยากพูดนิดนึงว่าสิ่งที่อุตสาหกรรมสนใจตอนนี้หนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือการที่เราจะใช้เทคโนโลยีอะไรนะคะ ในการที่จะเพิ่มdigestibility หรือว่าความสามารถในการย่อยเนาะเพราะว่าเป็นพืชอาจจะมีการย่อยยากได้บ้างนะคะ หรือว่าพวก bioaccessibility นะคะ การดูดซึมหรืออะไรเงี้ยต่างๆนะคะ ก็จะมีหลายเทคนิคที่เริ่มเอาเข้ามาใช้หรือว่า report ในงานวิจัยมากขึ้นนะคะ เช่นในกลุ่มของการใช้เชิงเคมีเข้ามาช่วยนะคะ พวก enzyme digestion อย่างเงี้ยค่ะ ก็ตัวเอนไซม์เองเขา specific ย่อยบอนนะคะที่สนใจ ทีนี้พอเป็นอย่างนั้นนะคะ มันก็จะง่ายละ ถ้าเราสนใจในการที่จะ develop peptide อย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถใช้เอนไซม์ได้ ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ require ตัว อุณหภูมินะคะ หรือว่าเรื่องของความเป็นกรดด่างที่สูงเกินไปนะคะแล้วแต่ว่าข้อเสียเขาก็อาจจะมีในเชิงว่าเขาอาจจะไม่ได้สามารถที่จะมีเอนไซม์ specific ทุกอันที่จะย่อยทุกอย่างได้นะ มันต้องอาศัย specific นะคะ แล้วก็อาจจะมีการ loss activity ได้นะคะ อีกอันหนึงคือ fermentation มีการที่เอาตัวเชื้อจุลินทรีย์อะค่ะมาช่วยในการที่จะเพิ่ม nutrition ต่างๆนะคะ ของสำหรับตัวสารที่เราสนใจนะคะ แต่อันนี้ก็จะอาจจะมีข้อจำกัดในเชิงของ condition ที่อาจจะควบคุมค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ และอีกวิธีหนึ่งที่ใช้กันค่อนข้างเยอะเป็น physical method นะคะทางกายภาพอันแรกคือเป็น traditional เลยเราจะเห็นทั่วๆไปในท้องตลาดตอนนี้ที่มีการบดนะคะอบแห้งบดเป็นผงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อันนี้จะค่อนข้างง่ายนะคะแต่ว่าใน effective บางอย่างที่ประสิทธิภาพอะค่ะเขาอาจจะไม่ได้โชว์ชัดเจนนะคะก็อาจจะต้องใช้ควบคู่กับวิธีอื่นนะคะรวมถึงอีก method หนึ่งนะคะที่ทีมวิจัยเนี่ยศึกษาอยู่ด้วยเหมือนกันคือการเอา ultrasound assist extraction นะคลื่นอัลตราซาวด์มาช่วยในการที่จะ เหมือนกับรบกวนตัวเซลล์ของมันนะคะทำให้ง่ายต่อการที่มันจะ release สารบางอย่างออกมานะคะแล้วก็เป็นการลด การเวลาในการสกัดด้วยนะคะซึ่งอันนี้อาจจะไม่ค่อยมีรายงานที่ชัดเจนถึงสภาวะที่เหมาะสม แล้วก็ตัว sonication นะคะบางทีอาจจะมีการ degrade ในตัวโปรตีนบางอย่างได้ก็ยังเป็นlimitation ของวิธีนี้นะคะ <coughs> รวมถึงการใช้ novel method นะคะพวกpulse electric field ต่างๆ ก็ มีการนำเอาคลื่นไฟฟ้าสุแรงสูงเนี่ยมาใช้นะคะที่จะช่วยลดพวก เวลาหรืออุณหภูมินะคะแล้วก็ช่วยdisrupt ตัว cell membrane ต่างๆนะคะแต่ข้อจำกัดก็อาจจะยากกับการใช้ในอาหารที่มี electrical conductivity นะคะมีการนำไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะผลอาจจะไม่ได้สม่ำเสมอนะคะตลอด แล้วก็ยังมีการใช้พวก pressure ต่างๆ เข้ามาช่วยด้วยนะคะ ทีนี้ในงานวิจัยที่ทำวันนี้เวลาน้อยจริงๆ ก็เลยยกมาแค่บางส่วนนะคะ ส่วนแรกนะคะทางทีมเรามีการ develop ตัว Ultrasound Assist Extraction ร่วมกับอาจารย์คณะวิศวะที่เกษตรเลยนะคะ เรามีการทำเครื่องที่เรียกว่าเป็น UAE Flat Transducer เป็นแบบ ที่สามารถที่จะ apply ในอุตสาหกรรมได้จริงนะคะอาจจะเห็นว่าจริงๆผลนะมีค่อนข้างละเอียด แต่ว่าอยากจะชี้ประเด็นว่าเราพบว่าตัวโปรตีนยิวอ่ะเขาก็จะมีค่าที่สูงนะคะ แต่ว่า จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เพิ่มโปรตีนยิวแบบสูงมากขนาดนั้น แต่ว่าสิ่งที่เห็นชัดคือเวลาในการที่เราจะสกัดโปรตีนจากผำเนี่ยมันใช้เวลาลดลงถ้าเราใช้ตัวคลื่นเนี่ยเข้ามาช่วยนะคะ ซึ่งจริงๆ หลังจากนั้นนะคะเรามีการแยก fraction ของโปรตีนเป็นส่วนต่างๆ ค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งส่วนหลักที่เราดูอะค่ะจะเป็นตัวที่เป็นโปรตีน concentrate แล้ว hydrolyze ด้วยเอนไซม์ต่อนะคะ จะเห็นว่าในส่วนนี้ค่ะเขาก็จะมีการ ช่วยยับยั้งการเจริญของจุลินทรีย์บางกลุ่มนะคะ เช่นตัว Candida albicans หรือว่าตัว Vibrio เองที่เหมือนช่วยลดนะคะปริมาณจุลินทรีย์ลง แล้วก็ในส่วนของบาง fraction นะคะที่เป็นกลุ่มที่เป็นโปรตีน extract หรือโปรตีน solution เนี่ยก็จะพบว่ามีสมบัติในเชิงของการเป็น emulsifier นะคะช่วยทำให้อาหารที่มีไขมันเนี่ยมีความเสถียรขึ้นได้นะคะก็คืออยู่ไม่แยกชั้นนะคะพูดง่ายๆเนาะแล้วก็ในเราก็มีการ analyze ตัว profile ก็จะเห็นว่าเขามีไลซีนลิวซีนที่อาจจะไม่ค่อยพบนะคะในพืชชนิดอื่นๆนะคะ ในอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งเป็นงานวิจัยหลักก็คือเราศึกษาในเชิงของการใช้ตัวผำเนี่ยมาช่วยในการปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรา ซึ่งทุกวันนี้เชื่อว่าทุกคนรู้จักจุลินทรีย์ในลำไส้หรือว่า gut microbiome เนาะว่าเป็นส่วนที่ค่อนข้างสำคัญนะคะ เพราะทุกคนสนใจพรีโปรไบโอติกมากขึ้น ทีนี้เรามีการทดสอบค่ะในระดับ in vitro นะคะที่ผ่านระบบการย่อยในส่วนต้นของทางเดินอาหาร จากปากกระเพาะลำไส้นะคะ แล้วก็ไปในส่วนของลำไส้ใหญ่นะคะ สุดท้ายว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ ก็คือพบว่าตัวผำในหลาย fraction ที่เราทดสอบเนี่ยเขาอาจจะยังมี ระดับการย่อยเนี่ยไม่ได้สูงมากอยู่ที่ประมาณ 6-33%นะคะ ทีนี้พอเราเอาส่วนที่เขาย่อยเสร็จแล้วเหลือเนี่ยไปดูการ ferment นะคะหรือว่าการหมักของจุลินทรีย์ในลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยจะพบว่าเขาค่อนข้างที่จะช่วยส่งเสริมกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะคะ เช่น กลุ่มที่เป็น Megamonas Bifidobacterium ที่เราคุ้นเคยกันนะคะ Bacteroidetes นะคะหรือว่า Blautia ที่ผลิตพวกกลุ่มแบบ short chain fatty acid ที่สำคัญนะคะ มีการ enhance หรือว่าเพิ่มปริมาณการสร้างกรดไขมันสายสั้น แล้วซึ่งพอเรา analyze pathway ที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยจะพบว่าเกี่ยวข้องกับ tryptophan metabolism ซึ่งอาจจะมีผลในการช่วยนะคะ ในแง่ของ anti inflammation นะคะการอักเสบต่างๆ หรือว่า mental regulation แล้วก็อีกงานหนึ่งจริง ๆ ไม่ได้เอามาเพราะว่าเขาชี้มาหมดเวลาแล้ว <laughs> นะคะ ก็คือเขามีการไม่ใช่เขาอ่ะอาจารย์เอง <laughs> ทีมเนี่ยทีมอาจารย์ค่ะมีการนำไปใช้ในการที่ทดสอบว่าเอ้ยตัวผำเองอ่ะเขามีการช่วยในลักษณะของทำให้ผนังลำไส้อะค่ะหรือ tight junction นะคะหรือ gut barrier function เนี่ยมีความชิดตัวกันนะคะเวลา induce สารที่อาจจะทำให้มันเกิดการ leak เพราะว่าเมื่อผนังลำไส้เรามันขยายอะค่ะมันก็อาจจะมีเชื้อที่ไม่ดีหรือว่าสารต่างๆ ที่เป็น toxic อะเข้าสู่ลำไส้เราได้นะคะ อันนี้ก็พบว่าให้ผลค่อนข้างดีนะคะ ก็คือกำลังตีพิมพ์อยู่ แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการใช้ตัวผำเนี่ยมา modulate ในสูตรอาหารที่มีเป็นกลุ่มที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงนะคะ ก็อันนี้พบว่าช่วยลดในลักษณะของน้ำตาล การปลดปล่อยของน้ำตาลในกระแสเลือด แล้วก็ ช่วยในเชิงของการควบคุมนะคะ ตัว predict glycemic response นะคะหรืออาจจะนำไปสู่การพัฒนาอาหารพวก low GI นะคะ low glycemic index ต่อไปได้นะคะ อันนี้ก็มี potential นะคะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ละกันนะคะ ที่จะแชร์วันนี้เพราะเวลาหมดจริง
โอเค
ๆ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกการสนับสนุนนะคะ ทั้งภาควิชามหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ทุนที่ทางเราได้รับมานะคะ จากของญี่ปุ่นด้วยแล้วก็ของประเทศไทยเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของ raw material นะคะ ก็ได้รับการ support จาก
เดี๋ยวอาจารย์มีถาม
บริษัท Advanced Green Farm นะคะ ซึ่งวันนี้อาจจะเห็นไปพบเจอในบูธได้นะคะค่ะ ก็ยังไงขอบคุณทุกท่านมากนะคะมีคำถามก็ถามได้
โอเคขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับสำหรับ อาจารย์ท่านแรกนะโอ้มาจากมาเปิดฟลอร์ตอนเช้าได้ดีมากเลยอาจารย์15
ค่ะ
นาทีที่มีคุณค่าเนาะแต่เข้าใจว่าจะไม่พอหรอกสำหรับเรานะครับเพราะเราคงจะต้องมีการ contact ต่อสำหรับคนที่สนใจโดยเฉพาะเรากินผำตัวเล็กๆลงไปเรานึกได้ยังไงว่าโอ้มันมีตั้งหลายอย่าง digest ได้ครบไหม ต้องวิจัยหมดเลยครับของพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนื่องจากเวลากระชับจริงๆนะครับก็ขอขอบคุณด้วยน้ำใจ ขอเรียนเชิญอาจารย์ตั้มนะครับ เจ้าภาพร่วมนะครับ เป็นผู้มอบของเล็กๆน้อยๆเท่าที่พวกเรามีนะครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับ